กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาทั้งอำเภอเดชครับผมอำเภอเดชมาหาปู่อำเภอเดชเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้เป็นสูตรหวยคำนวณครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่าโตวิ่งข้างบนนั่นคือเจ็ด จับคู่ให้เป็นเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็จะมาติดตามเป็นสูตรหวยคำนวณของปู่อำเภอเดชอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ลองมาเบิ่งกันอีกครับว่างวดนี้ปูจะจับคู่ให้เป็นตัวใดแล้วก็ตัววิ่ง เลขวิ่งจะเป็นตัวใด แต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นวิ่งหาบ่เข่าครับแต่ว่าวิ่งเจ็ดบนเข่าเนาะ ครับผมทาปูว่าวิ่งหาวิ่งเจ็ดนี่บ่ได้บอกว่าบนล่างนี่เข่าทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมมาลองไปติดตามเบิ่งกับปูเลยครับว่างวดนี้ ปูเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยคำนวณออกมาหรือยัง แล้วได้แล้วก็จะเป็นตัวใดเฮาต้องไปเบิ่งน้ำกันไปตามฟังกับปูน้ำกันครับผมกุฏิของปูอยู่ด้านหลังของพระเทืองเองครับท่านผู้ชมเนาะไปครับไปฟังน้ำกันครับผม ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์เนาะ ว่าปูสันตัวเนาะโอ้ยก็เอื่นไปเนาะพระเที่ยงก็ได้ก็ลืมไปหลายหม่องหลายบอนดีๆครับท่านผู้ชมบอกมาหนึ่งหันว่าปูอยู่ เนาะ ครับผม ปูเฮ็ดเรียบร้อยแม่นบ่ครับงวดนี้
เรียบร้อยแล้วนี่ละ ล่างอะไรตัวนี้ละเดี๋ยวหานี่ละ
งวดก่อนมันหลายตัวเนาะปูเนาะ
หลายก็เอาไม้บันเอาเน้นๆเลยบัน
แต่ว่าก็ยังไข่อยู่อันปูใหญ่เพิ่นลงมาบอก หลังที่พอเที่ยงมาน้ำน้ำก้นเนาะครับเนาะ
ไข่อยู่ยังว่า
อาสันคะแม่นเป็นตัวเก่ากับเพิ่นบ่มาบอกอะเป็นตัวเก่าหกกับบ่มาอีหลี
หกสามมีสามตัวบ่มีบ่มีพอตัวห่วยก่อน
อันนี้ เพิ่นว่าบ่
คือว่าหกสามตัวไทยไม่มีพอตัวเลย
เมื่อคืนนี้ปู่ฝันบ่
ฝันที่มือแรกคุณ ไอ้มือมือแรกออกกับฝัน มันเพื่อถุงเงินว่าคือถุงเงินถุงเงินเหลืองคือถุงเงินถุงทอง
ครับ
มาปูเอาไว้เพิ่นว่า เอาไว้นี่ละเพิ่นว่าฝากไว้ก่อนเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวพอเปิดเอาไว้นี่ละเพิ่นว่าเดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันเพิ่นว่า
ครับ
เออก็บ่หูเมื่อก็มามาเรียกถือแล้วบางว่า เรียกถือแท้วางไว้ว่าหั่น เนี่ย <coughs> พอดีเรียกออกก็มามือเรียกออกเมื่อคืนนี่ละฝันนี่บัด
ครับฝันว่าแนวใดครับผม
เออ ว่าผู้เฒ่าหาคนเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าหาคน
เออย่างลงพูดลงย่างลงข้างใต้เพิ่น ย่างไปย่างลงข้างใต้เพิ่นว่า
โอ้ย โอ้ยย่างอยู่ทางข้างกุดกุดวันซะครับ
ย่างย่างลงรุมมันพุ่นนะ
ครับผม
ย่างลงไปคอยจังซั่นนะย่างลงไป
ครับ
ผู้เฒ่าหาคนเพิ่นว่า ย่างลงไปหยังไงเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นท้วงนะ ก็เรียกว่า นี่ก็ได้หาแล้ว ลงไปลุมต้องไปไต่มันยังก็ลงตัวว่าก็สัตว์หาเก่าตัวว่า
โอ
อืม้ นี่ละ ก็สิเน้นได้
เบิ่งครับท่านผู้ชม ปูเพิ่นก็เฮ็ดออกมาเรียบร้อยครับ ซึ่งเลขวิ่งกับเพิ่นปูยังให้ตัวเก่าอยู่ครับท่านผู้ชม
ตัวเก่านี่ละอืม
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่ารับประกันเนาะ
น่ารับประกันแล้ว
ครับผมเลขวิ่งครับผมเลขวิ่ง เน้นห้า โอ้ยงวดหนึ่งหันคันแม่นออกหนึ่งหานี่จะเป็นสีงามคัก
นัว
เลขปูนี่
หาหนึ่งก็
บ่แล้วหนึ่งหากะมันเป็นหนึ่งสี่เด้คันออกหนึ่งหานี่ก็โอ้ยสุดยอดคือกันแล้ว
ไข่อยู่
สุดยอดเลยนั่นล่ะเพราะว่าหนึ่งหาหาหนึ่ง ที่เลขก็เชื่อว่าท่านผู้ชม ช่องสตาร์ดา channel หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะ ผู้ใด ซื้อหานี่ก็ต้องซื้อหนึ่งหาน้ำเนาะครับเนาะคิดว่าไม่มีผู้ใดดอกจะซื้อตรงๆส่วนมากก็ซื้อมิจะกลับไปกลับมา อันนี้มิแต่เลขกลางเป็นบ่ปูนี่
นี่ในกลาง มันมัน
เลขกลางเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงใจเบิ่งครับ ปูเพิ่นก็บอกว่าคำนวณออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วครับเน้น ให้วิ่งล่างหามากคือเก่าครับผม
ตัวเดียวละ
อ่าก็บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชมงวดก่อนมันเป็น
อืม
สี่งวดนี่อาจจะเป็นหาก็ได้เนาะอาจจะเข้าของปูตรงๆเต็มๆเลยก็ได้แต่ว่างวดก่อนนี่ปูก็ยังวิ่งถือว่าถืออยู่ครับเพิ่นก็ให้วิ่งเจ็ดบน วิ่งเจ็ดบนก็ถือว่าถือถึงว่าจะรุดหาล่างก็จริงอยู่ แต่ว่าด้านบนปูก็ยังให้วิ่งถูกอยู่ครับเป็นเจ็ด นี่ครับวิ่งหาแต่ว่าจับคู่ให้จะมีอยู่สามคู่ครับท่านผู้ชม ปูบอกว่าหาสี่หาหก หาสี่หาหกนี่เป็นตัวร่องเด้อครับเป็นตัวร่อง
เน้นหาเก้าไว้
ตัวเน้นๆครับผมก็คือหาเก้าปูบอกว่าหาเก้าจัดหนักๆจัดเต็มๆ
เอออ่านเรื่อย อ่านเรื่อยตัวนั้น บวกกองสลากก่อนแล้วมึงอย่ามึงอย่าไปมึงอย่าหลอกได้ว่ะ
<laughs>
<laughs> ห้ามหลอกว่ะ
หาสี่หาหกเน้นหาเก้าครับผม ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมหาสี่หาหกนี่เป็นตัวกัน แต่ว่าตัวตรงๆนี่ตัวเน้นๆนี่ก็คือหาเก้าเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา วิ่งห้า เน้นห้าเก้า ห้าสี่กับห้าหกนี้เป็นตัวกันเป็นตัวรอง เบิ่งครับเบิ่ง เพราะว่าเป็นสูตรหวยคำนวณนี่หวยออกปั๊บนี่สามารถคำนวณออกมาได้เลยครับท่านผู้ชมเนาะ
แอบไปว่านหมดแล้ว หัวออกข้าวนึงกันแล้วแล้ว
สามารถจะคำนวณออกมาได้เลย ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงถึงว่ามาติดตามตัวเลขกับปูเอาไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เห็นกันไว้ๆเพราะว่า บ่แน่ครับคันเพื่อว่าลอตเตอรี่ออกมาท่านผู้ชมก็อาจจะไปเลือกซื้อได้เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับให้เบิ่งอย่างมีสติ เพราะว่าให้แค่เป็นแนวทาง ให้แค่เป็นแนวทางครับผม มันอาจจะบ่มากก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเข้าตรงๆก็เป็นไปได้ครับอย่างงวดที่ผ่านมาคือกันเห็นบ่ครับเจ็ดเก้า มาตรงเป๊ะเลยบ่ต้องกลับ
ห้ามกลับเด้อ
เลขบนบ่มีบ่ปู
นี่ข้างหลัง
อ๋อเลขบนก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเขาเจ้าเบิ่งอีกก่อนปู
อ่ามึงก็คักก่อน
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่เห็นเพิ่นสิว่าเนาะ อย่าจำเด้อครับท่านผู้ชมอย่าจำ ห้ามจำนะครับให้จดไว้ครับผมให้จดไว้ จดไว้ถ้าเบิ่งเนาะ เพราะว่าขันจำแล้วมันจะลืมครับผมวิ่งห้า ล่าง มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมแต่ว่า จับคู่ให้ก็คือหาสี่กับหาหกแล้วก็เน้น เน้นให้ตัวเดียวครับคือหาเก้า
หาเก่าตัวเดียวเลย
อืม งวดก่อนมันมันเข่าบนเนาะปูเนาะงวดหนึ่งหันเนาะ
มันเข้าบน มันเข้าบน
โอ้ยจะว่าเสียดายคักมันไปรู้เป็นหนึ่งสี่ขันเป็นหนึ่งหานี่ของปูก็เต็มทั้งบนทั้งล่าง
เต็มเนี่ยบัด พอดีอันนั่นน้ำ บัดนี้บนนั่น บนรูดสามเด้อ
โอ้บนให้วิ่งสาม
รูดสามอย่างเดียวรูดสามเลยแต่ว่าตัวนี้คือสามหกกับสามเจ็ด
อ๋อ
เท่านี้ นี่มาหาคู่นี่สองคู่สามหกกับสามเจ็ดพอ
แอดมินไอเขียนเนี่ยบนนี่จะเน้นอยู่สามหกสามเจ็ด
แล้วรูด รูดสามมารูด บ่ต้องกลับ
โอ้ให้รูดให้รูดสาม
รูดสามเลย
วิ่งสามครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเดี๋ยวจะให้เบิ้งเด้อครับท่านผู้ชมนี่ปูบอกว่าคันบนนี่ยังงวดที่ผ่านมาเห็นบอกปูบอกว่าให้ที่แรกปูว่าให้ให้วิ่งเก้าโอ้ให้วิ่งหก แต่ว่าพ่อปูใหญ่มาบอกว่าบ่มีบ่มีหกตายเพิ่นเลยมาเปลี่ยนเป็นเจ็ด
หกบ่มาหกตาย
ก็ปรากฏว่าแม่นอีหลีครับเป็นเจ็ดอีหลี
รูดเจ็ด
งวดที่ผ่านมาเป็นเจ็ดเก้าเนาะนี่เพิ่นปูบอกว่าให้รูดสามครับรูดสาม บนรูดสาม ฟังดีๆเด้อครับบนรูดสามล่างให้รูดห้า ครับผม ซึ่งปูจับคู่ให้ครับ สามสองสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ดสามเก้าบ่มีสามแปดเนาะปูเนาะจะมีอยู่ห้าชุด
บ่มีสาม มีห้าจุด
แต่ว่าปูให้เน้นตัวใดก็ครับ เน้นสามหกกับสามเจ็ดบ่ครับ
เนี่ย สามหกกับสามเจ็ด
อ๋อให้เน้นสามหกสามเจ็ด
มีสามตัว สามตัว
อ๋อปูให้เน้นสามหกสามเจ็ดเด้อ
อ่าสามหกสามเจ็ดไปโหลด
แต่ว่าตามจริงของปูจะมีอยู่ห้าชุดสามสองสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดแล้วก็ สามเก้า หกชุดหกชุดครับท่านผู้ชม
หกชุด
หกชุดเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งดีๆเนาะมันตั้งมันเบิ่งยากมันต้องเอานอนเบิ่งครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม สามสองสามสี่สามห้า สามเก้าแล้วก็สามหกสามเจ็ดนี่ให้เน้นครับผม
เนี่ยสามหกสามเจ็ด นี่สามตัวมัน
นี่ครับสามตัวปูจะจับให้เป็นสี่สามสอง หกสามสี่เจ็ดสามห้า เจ็ดสามหกห้าสามเจ็ดหกสามเก้า เป็นหกชุดคือกันครับให้เน้นตัวใดครับปูเลขสามตัวนี่
สามหกเนี่ยตัวนี้เจ็ดสามหก
โอ้เจ็ดสามหก
กับห้าสามเจ็ด
โอ
อืมตัวสองตั้ว
ให้เน้นสองชุดนี้บอกครับ
แม่เนี่ยสองชุดเนี่ย เจ็ดสามหกกับห้าสามเจ็ดเนี่ยสองชุดื
อ มเพราะว่าสองตัวก็ให้เน้นสามหกสามเจ็ดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่
เอาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ท่านใดชอบชุดใดก็จดไว้ครับผมจดไว้ จดไว้ที่ชุดที่เฮาชื่นชอบก็ได้ครับผม หรือว่าจดไว้ทุกชุดแล้วก็ลองไปกาเบิ่งครับผมตัวใดที่เฮาชื่นชอบเนาะแต่ว่าก็ขอท่านผู้ชมทุกท่าน ให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับให้ดูอย่างมีสตินะครับ แต่ว่าของปูงวดที่ผ่านมากับเขาเจ็ดเก้าตรงๆครับเป็นบนครับผมเนาะ ให้ให้วิ่งเจ็ดแล้วก็เขาเจ็ดเก้าน้ำครับจับคู่ให้เจ็ดเก้าตรงๆเป๊ะเลย
บน ห้าเจ็ดเก้า
ก็ยังที่ปูบอกล่ะครับถ้าเฮ็ดตรงมือนี่มักจะ เข้าอีหลีครับท่านผู้ชม
ก็ของตรงบ่ต้องกลับพวกอืมตรงๆไปเลยพวก
แต่ว่ามันก็มีบ้างล่ะครับเลขล่างมันก็หลุดไปเนาะแต่ว่าก็เข้าเลขบนตรงก็ถือว่าเข้าครับผมเข้าทั้งเลขวิ่งเข้าทั้งจับคู่ให้ นี่ครับ รูดสาม จับคู่ให้ก็คือสามสอง สามสี่ สามห้า สามเก้า สามหกกับสามเจ็ดนี่ปูก็ให้เน้น
เน้นสามหกสามเจ็ด
ครับแล้วสามตัวก็สี่สามสอง สี่สามโอ้หกสามสี่เจ็ดสามห้าแล้วก็หกสามเก้าแต่ว่าเจ็ดสามหกกับห้าสามเจ็ดนี่ปูบอกว่าให้เน้น
เน้นตัวนี้สองตัว
ครับสองชุด
สามหกสามเจ็ดใส่สามหกสามเจ็ด
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเอา หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะถูกอกถูกใจเนาะบ่หลายก็น้อยเนาะครับเนาะเพราะว่าของปูเองขันเฮ็ดตรงมือจริงๆของปูก็ถือว่าเข่าอยู่ครับก็บ่ถือว่าหลายชุดหรอกครับก็ถือว่าเข่าอยู่ ถ้าสื่อน้ำปูบ่ทุกตัวก็ยังมีอันนี้อยู่เนาะยังถือว่า ถูกได้เงินได้ทองแน่นอนครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสู่ทุกคนครับผม ก็ยังที่ปูบอกไว้ล่ะครับ ยังขาดวัตถุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ปูเพิ่นอยากเฮ็ดศาลาครับผม
อย่างโยม
เพราะว่าเป็นศาลาหลังใหญ่ที่พ่อเที่ยงเคยถ่ายเบิ่งแต่ตอนมาหาปูใหม่ๆล่ะครับผมมีแต่เสากักซากอยู่ แนวอื่นพอได้มีเนาะ
อืมมีสัญญานะมันจะตั้งแต่เสาไว้
ก็ขอเชิญชวนได้ครับท่านใด คนไทยเฮามีจิตใจใสศรัทธาก็อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ก็สามารถ ติดต่อมาทางพ่อเที่ยงได้ครับผมเพราะว่าคัน
จ้ามาโยมพอละ
ร่วมบริจาคมาพ่อเที่ยงก็จะมาถวายให้ปู่คือเก่าครับ ครับผมไปครับท่านผู้ชมมันหมานกันสุขทุกคนครับผม จังใดก็ต้องเดี๋ยวก็ใกล้ๆมือเดี๋ยวสิมาให้ตอกจำให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งเป็นสูตรหวยคำนวณแล้วก็เป็นความฝันของปูน้ำเนาะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมท่านผู้ชม มันหมานเด้อครับเด้อ
เห็นบ่งวดบางหันครับ
ในงวดนี้สำหรับตัวบนที่เป็นคู่ นะคะคือเดี๋ยวว่าคู่เน้นนะคะ เน้นเป็นสามหกนะคะท่านผู้ชมเน้นสามหกและสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ก็คือ ตัวสามสอง สามเก้า สามสี่และสามห้านะคะก็เป็นตัวรองนะคะตัวรองหรือว่าตัวกันนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะสามหกกับสามสี่ตัวเน้นนะคะ ซึ่งจากใครที่ได้ติดตามเลขของปู่อำเภอเดชมานะคะท่านผู้ชมก็ มีได้ถ่ายทำทั้งหมด